ภาพเจ้าแมวสีส้มนะคะที่มักจะเกาะอยู่บนบ่าของนักดนตรีหนุ่มเจมส์โบเว่นค่ะคงจะเป็นภาพจำของใครหลายคนนะคะเพราะเจ้าแมวน้อยตัวนี้ล่ะค่ะคือเจ้าของเรื่องราวในหนังสือแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องดัง A Street Cat Named Bob ค่ะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าทีเดียวนะคะเมื่อเจ้าบ๊อบได้จากโลกนี้ไปด้วยวัย 14 ปีค่ะโดยเจมส์โบเว่นที่เป็นทั้งเจ้าของแล้วก็เรียกว่าเป็นเพื่อนซี้ของมันนะคะออกมาโพสต์ถึงการจากไปของแมวเพื่อนรักที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ทั้งยังบอกว่าความสำเร็จที่เขาได้สร้างร่วมกับเจ้าบ๊อบคือสิ่งมหัศจรรย์ที่แมวตัวไหนก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ ย้อนดูความผูกพันของบ๊อบกับเจมส์โบเว่นนะคะเริ่มขึ้นปี 2007 ค่ะเมื่อเจมส์นะคะได้เข้าไปช่วยเจ้าบ๊อบที่กำลังบาดเจ็บอยู่ก่อนที่ทั้งสองจะกลายเป็นเพื่อนซี้แล้วก็มักจะไปเล่นดนตรีเปิดหมวกด้วยกันตามถนนสายต่างๆในลอนดอนค่ะซึ่งการมีเจ้าบ๊อบคอยเคียงข้างยังช่วยให้เจมส์นั้นสามารถเอาชนะนะคะการติดยาเสพติดของตัวเองได้อีกด้วยหลังจากนั้นค่ะจึงมีสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งมาพบแล้วก็ชวนให้เจมส์เนี่ยเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวระหว่างเขากับแมวนะคะจนออกมาเป็นหนังสือเรื่อง A Street Cat Named Bob ในปี 2012 แล้วก็กลายเป็นหนังสือขายดีจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ได้รับความนิยมทั่วโลกค่ะ การจากไปของเจ้าบ๊อบนะคะแม้จะสร้างความเสียใจให้กับแฟนๆแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวที่มีแมวสีส้มตัวนี้ได้ฝากเอาไว้นี่คงจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนแหละค่ะ